สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนพันธ์แท้ของพี่ไพ่นะคะ และสวัสดีแฟนพันธ์แท้ของช่องรักชอบนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ ว่าแรนดอมวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะขอพลังงานดีๆจากพี่ไพ่นะคะ เดี๋ยวขอพลังงานดีๆจากพี่ไพ่เนาะสักหกใบ อยากรู้ไงว่าพี่ไพ่จะให้พลังงานอะไรดีๆกับเรานะคะ หกใบหกใบ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว ขอพลังงานดีๆนะ ใบที่หนึ่ง ว้าว อัศวินถือเหรียญ แฟนพันธ์แท้ของไพ่จริงๆนะเนี่ย <laughs> อัศวินเหรียญขึ้นมาเกือบทุกแรนดอมเลย ว้าว อัศวินดาบ อะไรกันนี่ ไพ่บุคคล <laughs> จะมีไพ่บุคคลอีกไหม อึ๊บ ไฮโลแฟน โอ้ ไพ่พระก็มานะจ๊ะ จึ๊บ เจ็ดถ้วย จึ๊บ ราชินีถ้วย อะไรกันนี่ ไพ่บุคคลเยอะมาก <laughs> มามาปิดท้ายสิ ใบสุดท้าย ฝากซะหน่อย งับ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  ใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้าย จึ๊บ สี่ถ้วย อ่า คลิปแรนดอมวันนี้นะคะ เอาละเอาละมีคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งด้วยล่ะ ทำไมอ่ะ เบื่อเซ็งเพราะว่ามีคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเยอะแยะเหรอคะ <laughs> อ่า ไพ่แรนดอมในวันนี้นะคะเพื่อนๆ อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ ไฮโรแฟนต์ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ควีนถือถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตปรับกล้องเพื่อให้เห็นหน้าไพ่ชัดๆนะคะ
พลังงานในช่วงนี้ค่อนข้างน่าสนุกอะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พลังงานในช่วงนี้แล้วก็ อืม เท่าที่เห็นเลยนะ ถ้าไม่มีคนเข้ามามากมายก็เป็นบุคลิกของเพื่อนๆนะคะ บุคลิกเพื่อนๆนะคะ สามารถเป็นคนธาตุดินได้ คนธาตุลมได้ คนธาตุน้ำได้นะคะ เพราะขึ้นมาทั้งอัศวินเหรียญ อัศวินดาบ แล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็เลยแบบว่ามีหลายพลังงานนะคะ ที่เข้ามาผสมปนเปกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นวัยทำงาน หรือคนที่คิดในเรื่องของการหาเงินหาทอง เรียกได้ว่าเป็นนักคิด มีหัวคิดทางด้านธุรกิจการค้าตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ แต่เนี่ย อยากจะเมาส์ ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ย ค่อนข้างจะครองแชมป์ในแรนดอมเรามาเยอะมาก แบบว่า อัศวินถือเหรียญเนี่ย ขึ้นมาแบบ บ่อยมากเลยอะ <laughs> เฮ้ย จริงๆนะ แฟนพันธุ์แท้พี่ไพ่ชัดๆ อ่า แต่ก็เนาะ ใครๆก็อยากอยู่ในพลังงานของอัศวินถือเหรียญทั้งนั้นแหละ มีไฟในการทำงาน มีไฟในการหาเงิน แล้วก็ความฉลาดในด้านการเงินทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน การหมุนเงิน การทำงานธนาคาร หรือการทำงานที่เกี่ยวกับรูปแบบของเส้นทางการหาเงินทุกชนิด ทุก ทุกแบบ ทุกการ ทุกการประสานงานอะ เออ ทุกการประสานงาน ทุก connection ที่สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ เอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พลังงานดีเนาะ เหมือนแบบเราติดต่อสื่อสาร การรู้จักกับผู้คนมากมาย แล้วสร้างเงินสร้างทองให้กับเรา แน่นอนว่าตอนนี้เงินน่ะมันค่อนข้างสำคัญไง เพราะว่าการมีเงินก็ดีกว่าการไม่มีเงินแหละเนาะ อืม แล้วก็ที่เห็นอีกนะคะ อ่า พลังงานของคนที่อยากจะอดออมเงิน อยากเก็บสะสมเงิน กำลังตามหาความมั่นคง แล้วก็มีพลังของความมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะคะ เพื่อจะกา เพื่อจะสร้างเม็ดเงินนะคะ ที่มีเพียงพอต่อการดูแลครอบครัว ดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนที่คุณแบบให้ความสำคัญน่ะ อืม เป็นพลังงานของคนที่ต้องการการมีหน้าที่การงานที่ดี เพื่อเอามาดูแลคนในครอบครัวคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ คนที่มีความสำคัญกับใจของคุณน่ะ อืม พลังงานใช้ได้เลยนะ พลังงานของคนที่แบบขยันมากๆอ่ะ เป็นคนไม่ขี้เกียจเลยอ่ะ มีความเป็นผู้นำด้วย อืม พลังงานดี พลังงานดีค่ะ อ่า แล้วที่เห็นพลังงานอีกนะคะ พลังงานของอัศวินดาบเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบใจคอเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ พร้อมลุยในทุกสถานการณ์นะคะ บางครั้งก็เป็นคนที่หัวแข็ง เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ยึดหลักความเป็นจริงด้วย แล้วก็ไม่พูดประจบเอาใจใครนะคะ เป็นคนที่แบบคิดเลยทำเลย ไม่มัวนั่งประจบประแจงหรือนั่งรอใครมันเสียเวลา แต่ว่าจะไปฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะ ให้สำเร็จด้วยตัวเองค่ะ บางครั้งอ่ะอาจจะขาดคนอุปถัมภ์หน่อยเนาะ เพราะว่าอัศวินถือดาบอ่ะเขาค่อนข้างหัวแข็งอ่ะ เขารวดเร็วอ่ะ เขาแบบไม่มัวมารอให้ใครแบบมานั่งช่วยเหลือหรอก ส่วนใหญ่เขาก็แบบอะไรทำด้วยตัวเองได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานของคนที่แบบมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพดีนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยอะ สุขภาพใจก็พร้อมนะ เพราะว่าราชินีถ้วยนี่ในเรื่องของจิตใจก็ถือว่าโอเคเลยนะ นุ่มนวลอ่อนหวานเมตตาใจดี มีความแบบ เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารัก ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักอะค่ะ โอ้โห นี่ถ้าเป็นคนคนเดียวนะ แล้วควบสามบุคลิกนี้นะ โอ้โห น่าดูเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคุณก็เป็นคนมั่นคง เดี๋ยวคุณก็เป็นคนใจร้อน เดี๋ยวคุณก็เป็นคนน่ารักอ่อนหวานแบบ โอ้ ถ้าคนเดียวมีหลายสไตล์ก็วันหนึ่งก็ต้องมานั่งเดาใจเนาะว่าวันนี้เธอจะมาอารมณ์ไหนอะไรแบบเนี้ย เอ้ย ก็น่าสนุกดีนะ เพราะว่าคนเราอ่ะมันไม่มีหรอกด้านเดียวอ่ะเนาะ <laughs> เออ เป็นพลังงานที่แบบน่าสนุกดีอะค่ะ แล้วก็น่ารักมากด้วย อ๋อ แล้วที่เห็นอีกนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถในหลายวิชาชีพ คุณจะทำแบบช้าๆได้พาเล่มงามก็ได้ คุณจะทำแบบรวดเร็วทันใจด่วนตอนนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะทำงานแบบโอเคใช้ใจ ใช้ความรู้สึก ใช้จินตนาการ ใช้ความฝัน ใช้แรงบันดาลใจ แบบมันมาได้หมดเลยอะ ก็เนี่ย ก็มันมาเกือบจะทุกธาตุแล้ว มีแค่ธาตุไฟที่ไม่มาเฉยๆ ไม่มีเกี่ยวกับไม้มาในวันเนี้ย แต่ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกแล้วก็ โอ้โห จัดเต็มมากๆเลย ส่วนในเรื่องของความคิดแล้วก็เรียกได้ว่าคมในฝัก ฉลาดแบบหาตัวจับได้ยากเลยนะ อัศวินดาบเนี่ยฉลาดมากเลยนะคะ มีความเฉียบคมในตัวเองมากๆเลยอะ เขาฉลาดแบบ ฉลาดแบบคมกริบเลยอะ อืม เป็นคนที่มีความคิดที่ฉลาดเฉียบแหลมมากๆเลย อ่า แล้วที่เห็นพลังงานอีกนะคะ Hierophant ไพ่ ไพ่พลังงานของ Hierophant แน่นอนค่ะ เอ่อ ในคลิป Pick a Card หรือเปล่า ผู้อ่านพูดว่า เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปทำบุญทำทานกันเนาะ ปฏิบัติมั่ง เจริญภาวนามั่ง ทำสมาธิมั่ง ทำอะไรก็ได้อะ ที่เป็นการทำความดีเพื่อให้เราสบายใจอะ Hierophant ขึ้นมานี่คือว่าพลังงานของเพื่อนๆในช่วงเนี้ย อยากเข้าวัดทำบุญหรือเปล่า หรือว่าเห็นแบบ อ่า ใน ใน ในที่เขาแบบเลื่อนฟีดแล้วเจอแบบเขากำลังจะมีทอดผ้าป่า มีการร่วมบุญร่วมทาน ไถ่โคกระบืออะไรแบบนี้หรือเปล่า แบบผ่านให้เห็นผ่านตาแล้วเราก็มีทั้งทำด้วย แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วย หรือว่าช่วงเนี้ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรดี เดี๋ยวไปเข้าวัดไหว้พระทำบุญกันดีกว่า อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ พลังงานแบบเบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหนดี ก็ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน ไปหาที่พึ่งทางใจแล้วกัน เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยอะค่ะ มันมีความไม่พอใจอะไรอยู่ อาจจะแบบทำงานมาก็เยอะและ เจอคนมาก็เยอะและ เบื่อเบื่อ อยากจะแบบไปให้พลังงานในตัวเองบ้าง เพราะว่าการที่เราอะรักษาพลังงานให้กับตัวเองใช่ไหมคะ การรู้ลมหายใจของตัวเองอะ รู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังคิดอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่ เขาเรียกว่าจับจิตตัวเองได้ทันน่ะ ไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกออกไปที่อื่นนะคะ การรักษาพลังงานตัวเองอะจะทำให้เรามีพลัง เหมือนเพื่อนๆอาจจะเจอคนเยอะ เจอคนมากมาย มีทางเลือกมากมาย ทางเลือกเยอะแยะ ผู้คนก็เยอะแยะ การงานก็จุกจิกจุกจิกอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบมีความเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้าง ก็เลยแบบอยากไปเข้าวัดทำบุญ อยากไปเจริญสติภาวนา อยากไปนั่งสมาธิ อยากแบบให้อารมณ์และความรู้สึกอะมันอยู่ที่ตัวเอง อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขใช่ปะ อะไรที่มันเป็นที่พึ่งทางใจของเราได้อะ มันก็เป็นการเยียวยารักษาใจที่ดีนะ บางครั้งการที่เราไปเจอคนเยอะๆ หรือว่าไปเจอข่าวอะไรที่มันไม่ดี หรือมันเป็นด้านลบใช่ไหม พลังงาน toxic toxic อะ มันก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะพักเยียวยาใจยังไง อ๋อ แล้วที่เห็นพลังงานอีกนะคะ พลังงานของคนที่อยากศึกษาหาความรู้ ศึกษาหาความรู้ก็คือกำลังมองในเส้นทางของการเรียนต่อ อยากศึกษาปริญญาโท อยากศึกษาปริญญาเอก หรือเรียนคอร์สสั้นๆผ่านออนไลน์ หรือเข้าร้านหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่าไฮโรแฟนต์ภาพเนี้ย รูปเนี้ย ก็เป็นหนังสือเหมือนกัน อาจจะแบบ เอ่อ อยากเรียนต่อ อยากศึกษาต่อ อยากหาความรู้เพิ่มเติม การงานก็ดี การเงินก็โอเคละ ความรู้สึกก็ อ๋อ เจอหนทางที่ใช่แล้ว เจอสิ่งที่เติมเต็มแล้ว ก็มีเรื่องเบื่อๆขัดใจนิดๆหน่อยๆแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วกัน เผื่อในหนังสือจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้เราอีก เพราะหนังสือนะคะ ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลหลายๆอย่างเอาไว้ หนังสือก็มีหลายเล่มอะเนาะ เราก็เลือกในหนทางที่เราชอบได้ด้วยหนังสือ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะฟังพอดแคสต์ ฟังพอดแคสต์หนังสือดีๆสักเล่มนึงที่เปลี่ยนชีวิตของเราได้อะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักความเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีพาน แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่คนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่เลยอะ คนขี้เกียจไม่มีทางมานั่งฟังคลิปนี้อย่างแน่นอนค่ะ <laughs> คุณ คุณดูแบบอยากจะออกไปหาประสบการณ์ อยากจะออกไปหาเงิน อยากจะออกไปหาสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ตอบโจทย์ทางด้านความคิดอันเฉียบคมของคุณนะคะ คุณก็อยากจะไปทำมันอะ อะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบราชินีถือถ้วย ส่องอดีตแล้วแบบฉันจะทำปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะยิ่งทำนะ อดีตอะไรที่แก้ไขไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่มันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ราชินีถือถ้วยเนี่ย ก็มีความอบอุ่นอ่อนโยนน่ารัก แต่ก็พร้อมที่จะทำให้ตัวเองอะรู้สึกดี แล้วก็ทำให้คนรอบข้างนะคะ รู้สึกดีค่ะ ส่วนไพ่เจ็ดถ้วยนะ ว่าด้วยเรื่องของความฝันนะคะ ความฝันของคุณนะคะ ที่คุณอยากจะทำให้มันเป็นจริง ถึงแม้ว่าความฝันเนี่ยจะมาเจ็ดอย่างเลย เดี๋ยวคุณก็หาความฝันหาเส้นทางของคุณเจอค่ะ การมีความฝันนะมันดีนะ เพราะว่ามันทำให้เราแบบมีความสุขอะ แล้วถ้ายิ่งความฝันนั้นน่ะ เราค่อยๆลงมือทำ ลงมือทำตามฝันจนมันสำเร็จอะ อุ๊ย เพื่อนๆคิดดูสิว่ามันจะหอมหวานขนาดไหน การที่เราทำความฝันให้สำเร็จอะ สักความฝันหนึ่งอะ อย่างเช่นผู้อ่านนะ ผู้อ่านสมมุติเป็นตัวเองนะคะ อ่า ตอนที่ผู้อ่านแบบยังเด็กๆใช่ปะ ผู้อ่านก็มีความฝันว่า เนี่ยเราจะต้องเรียนจบนะ เราเรียนจบแล้วเราก็จะได้วุฒิมา แล้วเราก็รู้สึกว่า อุ๊ย เราได้ศึกษาหาความรู้ จนเราได้วุฒิการศึกษามา มันก็ให้ความรู้สึกถึงความพยายาม การมุ่งมั่นในการเรียนจนได้วุฒิมาอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นการทำงานก็ได้ ถ้าสำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ต้องการวุฒิใช่ไหม แต่ต้องการเป็นงานสักชิ้นหนึ่ง คุณก็ตั้งใจในการทำงาน งานชิ้นเนี้ย งานที่คุณตั้งใจที่จะโฟกัสที่มันน่ะ คุณก็ทำ ทำงานเนี้ยจนสำเร็จ จนสร้างเงินให้กับคุณน่ะค่ะ อืม มันก็แล้วแต่นะว่าใครอะจะชอบแนวทางไหนเนี่ย แต่ที่รู้อะมีคนที่ตามหาความใฝ่ฝัน แล้วก็ทำให้มันสำเร็จด้วยอะค่ะ อืม อ่า แล้วที่เห็นอีกนะคะ อ๋อ เราพูดถึงว่าพลังงานแบบ แบบ พลังงานแบบ อ่า คนเยอะเนาะ คนเยอะ ก็ถ้าเกิดว่าใครโสดนะ ใครโสดแบบเบื่อๆเซ็งๆเหงาจัง ฉันก็อยู่คนเดียวมานาน ฉันก็โสดมานานแล้ว คุณก็อาจจะเจอแบบคนที่นิสัยเหมือนอัศวินถือเหรียญ อาจจะเจอคนที่แบบอัศวินถือดาบ หรืออาจจะเจอคนที่แบบราชินีถือถ้วย อ่า สาวๆหนุ่มๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาเป็นแฟน เป็นความรัก เป็นคนในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเพื่อนๆ หรือว่าจะมี connection ต่อกันนะคะ ก็อาจจะมีคนสไตล์เหล่านี้ค่ะ เข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ แล้วคนเหล่านี้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีศีลธรรม เป็นคนที่มีการเจริญปัญญานะคะ เนี่ย Hierophant น่ะ ระดับแบบสังฆราชนะคะ ปัญญาระดับสูงนะคะ หรือคนที่มีระดับการศึกษาที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณแบบ อุ๊ย ไม่หรอก ฉันเรียนน้อย คนที่มาเจอกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็เรียนน้อยแบบไม่ได้เรียนสูงอะไรขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต ที่แบบ ผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชนนะคะ ผ่านการใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน โลกน่ะสอนอะไรเขามาต้องเยอะแยะ จนชจนชนิดที่ว่าหนังสืออะก็เก็บประสบการณ์ของเขาอะไม่หมดแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าพลังงานเนี้ยจะเป็นตัวของเพื่อนๆเอง หรือว่าจะเป็นคนที่เข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ เพราะพลังงานอะตอนนี้ช่องเราก็มีคนเข้ามาเยอะแล้ว มีผู้ชมนะคะ ค่อนข้างเยอะแล้ว พลังงานก็เป็นพลังงานรวมค่ะ ดังนั้นแล้วเราก็รับพลังงานดีๆไปนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ เราก็เก็บไว้ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ เราก็คิดวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าเราจะสามารถนำมาปรับปรับใช้ได้ยังไงนะคะ อะไรที่มันแบบไม่ดีไม่ถูกใจนะคะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนฉลาดที่เป็นคนที่แบบมีความคิดที่ดีเฉียบแหลมคมในฝักอีกด้วย เพื่อนๆน่ะรู้อยู่แล้วค่ะว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร แล้วเพื่อนๆก็รู้ว่าสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ สิ่งไหนที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ พัฒนาเพื่อนๆน่ะแยกแยะเป็น แล้วเพื่อนๆน่ะก็เก่งพอด้วย ที่จะรู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนใช้ได้ สิ่งไหนถูกต้อง สิ่งไหนคู่ควร สิ่งไหนคุ้มค่าต่อการเสียเวลา สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนไม่คู่ควร เพื่อนๆก็เลือกสรรเองได้เลยค่ะ อ้อ ที่เห็นพลังงานอีกนะคะ พลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ที่โดนดึงดูดเข้ามานะคะ อาจจะด้วยหน้าปกคลิปด้วย หรือจากติดตามช่องรักชอบอยู่แล้วด้วย หรือจะเป็นเพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆน่ะเป็นผู้มีบุญบารมีอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ดีมีศีลธรรม เป็นสายขาวค่ะ เป็นสายขาวอย่างแน่นอน สายขาวในที่นี้ก็คือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอะค่ะ เป็นคนที่มีจริยธรรม จะเป็นคนที่แบบ อ่า อยู่สายของไฮโรแฟนต์นะคะ จะไม่ ไม่ใช่สายของพญามาร ไม่ใช่สายของ Devil ไม่ใช่สายของไสยศาสตร์ จะไม่ใช่สายของแบบศาสตร์มืดอะค่ะ อืม ผู้อ่านไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะ ว่าเป็นสายของไฮโรแฟนต์ที่เป็นแบบสายขาว สายสะอาดบริสุทธิ์ สายที่แบบมีใจเป็นน้ำค้างอะค่ะ มีหัวใจของน้ำค้าง อ่านว่าใสสะอาดบริสุทธิ์จริงๆอะค่ะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆนะคะ อยู่ในนิยามของคำว่าคนดีอะค่ะ คนดี คนดีแบบจากภายในสู่ภายนอกอะค่ะ มีความแบบจิตใจดี อบอ้อมอารี มีคุณธรรม พร้อมช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรืออาจเป็นคนที่แบบแก่เรียนได้ เป็นนักวิชาการได้นะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ โอ้ใช่ เพื่อนๆนะคะ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้อื่นได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ แล้วมีพรสวรรค์อยู่ในตัวเองค่ะ อืม เพื่อนๆอาจจะมีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่โดดเด่นไปเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าทางด้านแบบ ทางธรรมอะค่ะ ทางวิทยาศาสตร์กับทางธรรม อืม ใช่ มันเป็นได้ทั้งสองแนวเลยอะค่ะ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะจะเด่นไปทางด้านไหนนะคะ หรือว่าจะเด่นแบบทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ แล้วพลังงานของเพื่อนๆนะคะ จะค่อนข้างมีพลังอำนาจเหนือกว่าคนอื่นหน่อยอะ เหมือนถ้าเวลาไปไหนอะ ก็จะเป็นที่นับหน้าถือตาหรือเป็นคนที่มีเกียรติอะค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าคนรอบข้างอะค่อนข้างให้เกียรติค่อนข้างให้ความสำคัญกับเพื่อนๆไหม เหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตอะค่ะ แต่เป็นคนที่มีวุฒิภาวะเกินตัว แล้วก็ สำเร็จและโดดเด่นในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ตำแหน่งงานมาอย่างรวดเร็ว ได้ ได้งานที่มารับผิดชอบจาก ผู้ใหญ่อะค่ะ จากคนที่โตกว่าหรือคนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่า แล้วเขาก็ไว้ใจเพื่อนๆกองนี้ค่ะ อืม มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของของเพื่อนๆอะ เหมือนแบบเป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเองอะค่ะ เลยทำให้คนอื่นอะเขา อยากได้ตัวเพื่อนๆไป แล้วก็เห็นถึงความสามารถของเพื่อนๆมากๆเลยอะค่ะ คือใครได้เพื่อนๆกอง อ่าไม่ใช่กองนี้ <laughs> ใครใครที่ได้เพื่อนๆอะที่อยู่ในแรนดอมเนี้ยค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานนะ ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกรูปแบบของการทำงานเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำนะคะ คือการพูดการจาทุกอย่างอะมันเป็นความพร้อมในเรื่องของแบบ ทำให้องค์กรอะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้นทั้งหมดเลยอะเขาเรียกว่ายังไงอะอยู่ที่ไหนก็ ก่อให้เกิดเรื่องดีๆ เป็นความโชคดีของผู้พบเจออะไรแบบนี้เลยอะค่ะเพื่อนๆ ยังไงแล้วนะคะ ช่องรักชอบก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเลยค่ะ แล้วไว้ติดตามกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ